คุณเคยรู้สึกแปลกใจไหมครับว่าทำไมทั้งๆที่ตัวเองใส่ใจดูแลสุขภาพ กินถั่ววันละกำมือทุกวัน เพื่อนๆก็บอกว่าดี ผู้เชี่ยวชาญในทีวีก็แนะนำแบบนั้น แต่ทำไมความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดของคุณ ดูเหมือนจะยังคงที่ไม่ขึ้นไม่ลง จะทำยังไงก็ไม่ลดลงเสียที คุณรู้สึกสงสัยไหมว่าทำไมอาการปวดข้อไหล่ติด อาการปวดเมื่อยถึงได้หนักขึ้นทุกปี เดินไม่กี่ก้าวก็หอบ ขึ้นบันไดก็ปวดเข่า แถมบางครั้งคำพูดติดอยู่ที่ปากแต่นึกไม่ออก ความจำก็ดูเหมือนจะแย่ลงกว่าแต่ก่อนมาก แล้วคุณกล้าเชื่อไหมครับว่าตัวการร้ายของปัญหาทั้งหมดนี้ อาจซ่อนอยู่ในถั่วกำมือเล็กๆ ที่คุณกินอยู่ทุกวัน และมองว่าเป็นของดีต่อสุขภาพนั่นเอง พวกมันกำลังแอบทำลายร่างกายคุณอย่างเงียบๆ กัดกินมวลกระดูกของคุณ อุดตันหลอดเลือด และถึงขั้นกำลังเลี้ยงดูเซลล์มะเร็ง ในร่างกายของคุณอยู่ เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณห่วงใยสุขภาพของตัวเอง โปรดกดปุ่ม ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เคล็ดลับอายุยืน ไว้ก่อนนะครับ เพราะที่นี่เราจะเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครยอมพูดถึง และผมหวังว่าจะได้รู้ว่าคุณพร้อมจะร่วมเดินทางไปกับผมไหม หากคุณกำลังรับชมคลิปนี้ และรู้สึกเหมือนกัน โปรดพิมพ์เลข หนึ่ง ในช่องคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่ให้พิมพ์เลข ศูนย์ หรือหากคุณกำลังประสบปัญหาโรคภัยไข้เจ็บที่คล้ายกัน ฝากข้อความไว้ได้เลยครับ ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณอย่างเต็มที่ เอาล่ะครับ เรากลับมาที่หัวข้ออันน่าตกใจของวันนี้กัน ในยุคปัจจุบันนี้ถั่วถูกยกย่องให้สูงส่งเสียเหลือเกินใช่ไหมครับ เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือมองบนชั้นวางของ ก็เห็นแต่สินค้าที่ติดป้ายว่าเป็น superfood เป็นมิตรต่อหัวใจ เป็นผลไม้แห่งการมีอายุยืน ดูเหมือนว่าแค่กินถั่วทุกวันก็จะห่างไกลหมอ และมีอายุยืนยาวได้ แนวคิดนี้ฝังรากลึกอยู่ในหัวของพวกเราทุกคน แต่ครับเพื่อนๆ มีความจริงอันตรายข้อหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามไป นั่นคือ ร่างกายของเราไม่ได้เหมือนกับคนหนุ่มสาวอีกต่อไปแล้ว ระบบเผาผลาญของเราช้าลง การทำงานของตับและไตในการขับสารพิษก็เสื่อมถอยลง ผนังหลอดเลือดของเราก็ไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนตอนหนุ่มสาว ดังนั้น สิ่งที่เป็นของดีสำหรับคนหนุ่มสาว อาจกลายเป็นยาพิษสำหรับเราได้ วันนี้ผม Drธนวัฒน์เจริญ จะขอมารับบทเป็นคนใจร้าย เพื่อกระชากหน้ากากของผู้แอบอ้างเหล่านี้ ผมจะบอกคุณด้วยวิธีที่ตรงไปตรงมาและโหดร้ายที่สุดว่า ในโลกของผู้สูงอายุอย่างเรา มีถั่ว สี่ ชนิดไหนบ้างที่ต้องระวังอย่างยิ่ง หรือถึงขั้นต้องใส่ไว้ในบัญชีดำ Blacklist และในขณะเดียวกัน ผมก็จะบอกคุณด้วยว่า ถั่ว สี่ ชนิดไหนคือ ของดีระดับทองคำที่ช่วยให้เราย้อนวัย อายุยืน และดูแลสุขภาพได้อย่างแท้จริง ขอให้คุณดูจนจบนะครับ เพราะเวลาสั้นๆ เพียงสิบกว่านาทีนี้ อาจเปลี่ยนสุขภาพในช่วงครึ่งหลังของชีวิตคุณไปตลอดกาล เอาล่ะครับ เรามาเปิดเผย บัญชีดำ อันโหดร้ายนี้กันเลย เราจะเริ่มนับถอยหลังตั้งแต่อันดับที่ สี่ ยิ่งไล่ไปอันดับต้นๆ ระดับความอันตรายยิ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะอันดับที่ หนึ่ง รับรองว่าคุณต้องตกใจแน่นอน อันดับที่ สี่ ข้อนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงเดาได้ แต่มันอันตรายกว่าที่คุณคิดมากครับ เวลาเราไปเดินห้างหรือดูหนัง เราชอบซื้อถั่วเคลือบน้ำผึ้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์รสหวาน หรืออัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลตหนาๆมาทานใช่ไหมครับ รสชาติหวานมันเคี้ยวเพลินสุดๆ แต่เพื่อนๆครับ นั่นไม่ใช่การกินถั่วแล้วครับ คุณกำลังกิน น้ำตาล อยู่ มันเหมือนกับการเอาข้าวกล้องที่มีประโยชน์ มาคลุกเคลือบด้วยน้ำตาล และน้ำมันหมูหนาๆ ถามหน่อยครับว่ามันยังดีต่อสุขภาพอยู่ไหม มันกลายเป็นข้าวราดยาพิษรสหวานไปแล้ว ลองคิดดูนะครับ ถั่วเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงอยู่แล้ว พอมาเคลือบด้วยน้ำเชื่อม ช็อกโกแลต หรือครีมเทียมหนาๆ แคลอรี่ก็พุ่งทะลุปรอททันที น้ำตาลเหล่านี้พอเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูงขึ้นเหมือนนั่งรถไฟเหา แล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้สูงอายุอย่างเราที่การควบคุมระดับน้ำตาลไม่ค่อยเสถียร นี่คือเรื่องอันตรายมากครับ นานวันเข้า ความไวต่ออินซูลินจะแย่ลง และคุณจะเข้าใกล้โรคเบาหวานมากขึ้นเรื่อยๆ ที่น่ากลัวกว่านั้น สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว การกินถั่วแบบนี้เปรียบเสมือนการเร่งให้เกิดภาวะเบาหวานขึ้นตา หรือไตวายเร็วขึ้น มันคือยาพิษรสหวานชัดๆ ผู้ผลิตเขาอยากให้รสชาติดี ก็จะใส่สารแต่งกลิ่นสังเคราะห์ วัตถุกันเสีย สารปรุงแต่งคุณภาพ สารเคมีเหล่านี้ล้วนต้องให้ตับและไตของเราขับออก ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระที่ไม่จำเป็นให้กับอวัยวะที่ทำงานหนักมาหลายสิบปีแล้ว ถั่วชนิดนี้ได้สูญเสียความดีงามดั้งเดิมไปหมดแล้ว กลายเป็นระเบิดเวลาที่ห่อหุ้มด้วยไขมันและน้ำตาล บ้านใครมีถั่วแบบนี้อยู่บ้างครับ ถ้ามี พิมพ์เลข หนึ่ง ในคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยครับว่ามีกี่คนที่เคยพลาดท่าให้สิ่งนี้ อันดับที่ สาม อันนี้เพื่อนๆสายสุขภาพอาจจะเริ่มขมวดคิ้ว นั่นคือบราซิลนัท หรือถั่วบราซิล ช่วงไม่กี่ปีมานี้มันดังมากใช่ไหมครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่าดี เพราะมันอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เรียกว่าซีลีเนียม เซเลเนียม ซึ่งเป็นราชันแห่งการต้านมะเร็ง ไม่ผิดครับ ซีลีเนียมเป็นของดีจริงๆ เป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ เพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน ปกป้องต่อมไทรอยด์และต้านอนุมูลอิสระ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ของดีอะไรก็ตาม ถ้ามากเกินไปก็จะกลายเป็นพิษ โดยเฉพาะซีลีเนียม ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก ผู้ใหญ่ควรได้รับซีลีเนียมไม่เกิน สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวัน คุณทราบไหมครับว่าบราซิลนัทหนึ่งเม็ดมีซีลีเนียมเท่าไหร่ คำตอบคือประมาณ หกสิบแปด ถึง เก้าสิบเอ็ด ไมโครกรัม นั่นหมายความว่าคุณกินแค่ สามถึงสี่ เม็ด ก็อาจได้รับเกินปริมาณที่กำหนดต่อวันแล้ว ภาวะพิษจากซีลีเนียมไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ อาการเริ่มแรกอาจแค่ผมร่วง เล็บเปราะ มีกลิ่นปาก แต่ถ้ารับมากเกินไปในระยะยาว จะทำลายระบบประสาท และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ อาจทำให้เกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษ หรือไทรอยด์ทำงานต่ำ ทำให้คุณใจสั่น มือสั่น เหงื่อออก หรือบวมน้ำทั้งตัว อ่อนเพลีย และอ้วนขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ แม้แต่สมาคมการแพทย์ของสหรัฐยังเคยออกคำเตือนว่า การได้รับซีลีเนียมมากเกินไปในระยะยาว จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ สอง เหมือนหมอจ่ายยาดีให้คุณ บอกให้กินวันละเม็ด แต่คุณคิดว่ายามันดีเลย กินเองวันละ ห้า เม็ด นั่นไม่ใช่การรักษาครับ นั่นคือการเร่งวันตาย บราซิลนัทก็เป็นเหมือนดาบสองคมสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราที่ระบบเผาผลาญไม่ดีเหมือนก่อน การกะปริมาณให้ปลอดภัยมันยากมาก แทนที่จะเสี่ยงกับพิษซีลีเนียม สู้ไปเลือกกินถั่วที่ปลอดภัยกว่าดีกว่าครับ คุณเองก็เคยทานบราซิลนัทเป็นยาอายุวัฒนะอยู่หรือเปล่า อันดับที่สอง สิ่งนี้ผมคิดว่าบนโต๊ะรับแขกแทบทุกบ้านต้องมีวางอยู่ นั่นคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์หรือถั่วแมคคาเดเมีย ที่ผ่านการปรุงรสและอบ โดยเฉพาะแบบที่เค็มๆมันๆยิ่งกินยิ่งเพลินหยุดไม่ได้ ต้องระวังให้มากครับ ในนี้มี สอง นักฆ่าซ่อนอยู่ นักฆ่าตัวแรกคือ โซเดียมหรือเกลือนั่นเอง ผู้ผลิตมักใส่เกลือหรือผงปรุงรสเยอะมากเพื่อให้รสชาติดี เราต่างรู้ดีว่ากินเค็มไม่ดีต่อความดันเลือดสำหรับผู้สูงอายุอย่างเรา ที่หลอดเลือดเริ่มแข็งตัวและความดันมักจะสูงอยู่แล้ว การกินโซเดียมเข้าไปอีกก็เหมือนเพิ่มแรงดันมหาศาลให้หัวใจ และหลอดเลือด เป็นผู้ช่วยมือหนึ่งของโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดสมองแตก นักฆ่าตัวที่สองแฝงตัวแนบเนียนและน่ากลัวกว่า นั่นคือ การอบด้วยความร้อนสูง คุณอาจสงสัยว่าการอบไม่ดีกว่าการทอดเหรอ ใช่ครับ ดีกว่าทอดนิดหน่อย แต่ปัญหาอยู่ที่คำว่า ความร้อนสูง สารอาหารที่ล้ำค่าที่สุดในถั่วคือกรดไขมันไม่อิ่มตัว โดยเฉพาะโอเมก้าลบสามโอเมก้าสามซึ่งเป็นเหมือนหน่วยดับเพลิงในร่างกายที่ช่วยต้านการอักเสบ แต่พอโดนความร้อนสูงนานๆ โอเมก้าลบสามเหล่านี้จะถูกทำลายจนหมดสิ้น แย่ไปกว่านั้น ความร้อนสูงยังทำให้กรดไขมัน โอเมก้าลบหกโอเมก้าหกในถั่ว ซึ่งปกติก็มีเยอะอยู่แล้ว เกิดความไม่เสถียรและอาจสร้างสารที่เป็นโทษ โอเมก้าลบหกคืออะไร ให้จินตนาการว่าเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่เร่งการอักเสบในร่างกาย ร่างกายที่แข็งแรงต้องการความสมดุลระหว่างหน่วยดับเพลิงโอเมก้าสามและเชื้อเพลิงโอเมก้าหก แต่ถั่วอบที่คุณกิน หน่วยดับเพลิงตายเรียบ เหลือแต่เชื้อเพลิงที่เพิ่มจำนวนขึ้น ผลคืออะไร ร่างกายคุณจะเกิดการอักเสบเรื้อรัง คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าตื่นเช้ามาข้อนิ้วแข็งตึง ไหล่เหมือนโดนกาวติดยกไม่ขึ้น เข่าอ่อนแรงเมื่ออากาศเปลี่ยน นี่แหละครับคือไฟในร่างกายที่กำลังค่อยๆเผาข้อต่อและเส้นเอ็นของคุณทีละนิด ถั่วพวกนี้เปรียบเสมือนลูกระเบิดอักเสบดีๆนี่เอง ดังนั้นครั้งหน้าที่เห็นถั่วอบปรุงรสเค็มๆ มันๆขอให้หักห้ามใจไว้นะครับ ที่บ้านคุณมีถั่วแบบนี้อยู่ไหม อันดับที่หนึ่งมาถึงแชมป์ของบัญชีดำแล้วครับ ผมเชื่อว่าคำตอบนี้จะทำให้หลายคนลุกจากเก้าอี้ไปตรวจดูในครัวทันที เพราะมันเป็นสิ่งที่ธรรมดาและพบเห็นได้ทั่วไปมาก จนหลายคนไม่นับว่ามันเป็นถั่วด้วยซ้ำ นั่นคือ ถั่วลิสง ครับ ใช่ครับ ถั่วลิสง ไม่ว่าจะต้ม คั่ว หรือเนถั่ว ล้วนอันตรายมาก ทำไมเหรอครับ สาเหตุหลักไม่ได้อยู่ที่ตัวถั่วลิสงเอง แต่อยู่ที่สิ่งที่มักจะเกาะติดมากับมัน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสารพิษที่ร้ายแรงที่สุดในยุคนี้ นั่นคือ สารอะฟลาท็อกซิน อะฟลาท็อกซิน อะฟลาท็อกซินคืออะไร มันถูกองค์กรวิจัยโรคมะเร็งนานาชาติ ภายใต้องค์การอนามัยโลก จัดให้เป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มที่ หนึ่ง เทียบเท่ากับสารหนูเลยนะครับ คือยืนยันแล้วว่าก่อมะเร็งในมนุษย์ พิษของมันร้ายแรงกว่าสารหนู หกสิบแปด เท่า และร้ายแรงกว่าไซยาไนด์ สิบ เท่า อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคตับท่านหนึ่งเคยเล่าให้ฟังด้วยความกังวลว่า มีคนไข้จำนวนมากที่ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า ใช้ชีวิตดีมาก แต่สุดท้ายเป็นมะเร็งตับ พอสืบไปสืบมาพบว่าตัวการคือ การกินถั่วลิสงราคาถูกที่ตากแห้งเอง หรือซื้อตามตลาดมาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในเมืองไทยเราที่อากาศร้อนชื้นแบบนี้ นี่คือสวรรค์ของเชื้อราที่สร้างสารอะฟลาท็อกซินเลยครับ ถั่วลิสงแค่เก็บรักษาไม่ดีชื้นนิดเดียว ก็เกิดสารพิษนี้ได้มหาศาล ที่น่ากลัวที่สุดคือสารพิษนี้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น และความร้อนจากการต้ม ผัด แกง ทอด ก็ฆ่ามันไม่ตาย คุณนึกว่ากำลังกินถั่วลิสงหอมๆ แต่ความจริงคุณอาจกำลังส่งยาพิษเข้าปากตัวเอง ตับของเราทำงานหนักมาทั้งชีวิต ประสิทธิภาพการกำจัดพิษลดลงแล้ว ถ้าคุณยังเติมพิษร้ายเข้าไปอีก มันจะรับไหวได้อย่างไร นอกจากอะฟลาท็อกซินแล้ว ถั่วลิสงยังมีปัญหาอีก สอง อย่าง หนึ่ง เป็นสารก่อภูมิแพ้ที่พบบ่อย ทำให้คันหรือหอบหืดได้ สอง ผลิตภัณฑ์ถั่วลิสงในท้องตลาด โดยเฉพาะเนถั่ว เพื่อให้เนื้อเนียนนุ่ม มักเติมน้ำมันพืชผ่านกรรมวิธี ซึ่งก็คือไขมันทรานส์ ศัตรูตัวฉกาจของหลอดเลือดหัวใจ ดังนั้นเพื่อนๆครับ เพื่อตับและหัวใจของคุณ โปรดอยู่ให้ห่างจากถั่วลิสง โดยเฉพาะแบบที่ขายชั่งกิโลไม่มียี่ห้อ หรือถั่วที่ดูไม่สด อย่าไปแตะต้องเด็ดขาด ในครัวบ้านคุณมีถั่วลิสงกระปุกแบบนี้วางอยู่ไหม รีบไปเช็คเดี๋ยวนี้เลยครับ พูดถึงบัญชีดำอันน่าหนักใจไปแล้ว ผมเชื่อว่าหลายท่านคงทั้งตกใจและกังวล ดื่มน้ำสักแก้วให้ใจเย็นลงก่อนนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อสร้างความตื่นตระหนกอย่างเดียว ผมเชื่อเสมอว่าการเปิดเผยความมืดมิด ก็เพื่อให้เรามีพลังที่จะโอบกอดแสงสว่างได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้น เบิกตาให้กว้าง ตั้งใจฟังให้ดี ต่อไปนี้ผม Dr. ธนวัฒน์จะขอแนะนำ สี่ สุดยอดถั่วทองคำที่จะช่วยกู้คืนคะแนนสุขภาพที่คุณเสียไปกลับมาแบบทวีคูณ ทองคำอันดับที่ หนึ่ง คือถั่วที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนสมองของเรา นั่นคือ วอลนัท คนโบราณบอกว่ากินอะไรบำรุงอย่างนั้น คำนี้ใช้ได้จริงกับวอลนัทครับ เพราะวอลนัทเป็นถั่วที่มีกรดไขมันโอเมก้าลบสามจากพืชสูงที่สุด อย่างที่เราบอกไปว่าโอเมก้าลบสามคือหน่วยดับเพลิง แต่มันยังมีส่วนประกอบที่เรียกว่าอะลา ซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็น ดี เอ ดี อาร์ คืออะไร คือทองคำของสมอง เป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ประสาทสมอง อายุขนาดเรากลัวอะไรที่สุดครับ กลัวสมองเสื่อม กลัวหลงลืม จำทางกลับบ้านไม่ได้ จากงานวิจัยระยะยาวของผู้เชี่ยวชาญด้านสมองในญี่ปุ่นพบว่า การกินวอลนัทเป็นประจำช่วยกระตุ้นเซลล์สมอง ชะลอความเสื่อมของระบบรู้คิด ทำให้สมองแล่นและตอบสนองไว นอกจากบำรุงสมอง โอเมก้าลบสามในวอลนัทยังเป็นผู้พิทักษ์หัวใจและหลอดเลือด เปรียบเหมือนพนักงานทำความสะอาดหลอดเลือดตามธรรมชาติ ช่วยลดคอเลสเตอรอลเลว แอล ดี แอล เพิ่มคอเลสเตอรอลดี เอช ดี แอล รักษาความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ป้องกันลิ่มเลือด และคุมความดันให้ปกติ กินยังไงดี จำไว้นะครับ วันละ สองถึงสาม ลูกเต็มๆก็พอ ไม่ต้องเยอะ เลือกกินตอนเช้า เช่น ใส่ในโจ๊กขาวโอ๊ต หรือกินเป็นมื้อเช้า จะช่วยให้พลังงานสมองเพียงพอตลอดวัน เลือกแบบดิบที่ไม่ปรุงรส เท่านี้คุณก็จะมีสมองที่แจ่มใส บอกลาอาการหลงหลงลืมลืมไปได้เลย ทองคำอันดับที่ สอง ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆ ที่รักสวยรักงาม และกลัวกระดูกพรุน นั่นคืออัลมอนด์ทำไมถึงเรียกว่าน้ำพุแห่งความหนุ่มสาว อย่างแรกอัลมอนด์อุดมด้วยวิตามินอี ซึ่งเปรียบเหมือนเครื่องสำอางแบบกิน มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากการถูกทำลาย ลดริ้วรอยและจุดด่างดำ คิดซะว่ากินครีมกันแดดเข้าไป ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งยืดหยุ่น ที่สำคัญกว่านั้น อัลมอนด์คือยอดนักสู้เรื่องแคลเซียม ปริมาณแคลเซียมในอัลมอนด์ติดอันดับต้นๆของถั่ว คนแก่อย่างเราแคลเซียมสลายไว กลัวที่สุดคือกระดูกพรุน ล้มทีเดียวอาจกระดูกหักนอนติดเตียงได้ นอกจากแคลเซียม ยังมีแมกนีเซียมที่ช่วยนำพาแคลเซียมเข้าสู่กระดูก ดังนั้นกินอัลมอนด์เท่ากับกินแคลเซียมเม็ดและแมกนีเซียมเม็ดแบบธรรมชาติ เป็นเกราะป้องกันกระดูกชั้นดี อัลมอนด์ยังมีข้อดีอีกอย่าง คือช่วยคุมน้ำตาลในเลือด งานวิจัยพบว่าช่วยชะลอการพุ่งขึ้นของน้ำตาลหลังอาหารได้ดีมาก เหมาะกับคนเป็นเบาหวาน กินยังไง เคล็ดลับคือ ต้องกินพร้อมเหยื่อหุ้มสีน้ำตาล เพราะสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่อยู่ที่เปลือกนั่นแหละครับ วันละ หนึ่ง กำมือเล็กๆ หรือประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ด กินเป็นของว่างแก่หิวช่วงบ่าย ได้ทั้งสุขภาพและความงาม ให้กระดูกแข็งแรงเหมือนหนุ่มสาว ทองคำอันดับที่ สาม เพื่อนๆ บางคนอาจไม่คุ้นหู แต่ในวงการสุขภาพตะวันตกยกให้เป็นซูเปอร์สตาร์ นั่นคือเมล็ดแฟลกซ์ flaxseed เมล็ดแฟลกซ์มีของวิเศษ สอง อย่าง อย่างแรกคือใยอาหารมหาศาล ผู้สูงอายุหลายคนมีปัญหาขับถ่ายใช่ไหมครับ ลำไส้อุดตัน สารพิษก็ออกไม่ได้ ท้องอืดไม่สบายตัว ใยอาหารในเมล็ดแฟลกซ์เปรียบเหมือนไม้กวาดเล็กๆในลำไส้ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย กวาดขยะและสารพิษออกไปจนเกลี้ยง แถมยังเป็นอาหารโปรดของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ช่วยให้ลำไส้แข็งแรง ภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงตาม ของวิเศษอย่างที่สองคือ กรดไขมันโอเมก้าลบสาม ปริมาณโอเมก้าลบสามในเมล็ดแฟลกซ์ถือว่าสูงเป็นอันดับต้นๆ ของพืช ช่วยดับไฟอักเสบในร่างกาย บรรเทาปวดข้อ และปกป้องหลอดเลือดหัวใจ กินยังไง ข้อนี้สำคัญมาก ต้องจำให้ขึ้นใจครับ ต้องบดให้ละเอียดก่อนกิน เพราะเปลือกมันแข็งมาก ถ้ากินทั้งเม็ด กินเข้าไปแบบไหนก็ถ่ายออกมาแบบนั้น ร่างกายดูดซึมไม่ได้เลย คุณอาจซื้อผงเมล็ดแฟลกซ์สำเร็จรูป หรือซื้อเมล็ดมาปั่นเอง วันละ หนึ่ง ถึง สอง ช้อนโต๊ะโรยใส่ในน้ำเต้าหู้ นม โยเกิร์ต หรือสลัด นี่คือวิธีล้างลำไส้และต้านอักเสบที่ง่ายและได้ผลที่สุดในโลกครับ ทองคำอันดับที่ สี่ สมาชิกสุดท้ายของบัญชีทองคำเป็นชื่อที่ทุกคนชอบ และฟังดูมีกำลังใจ นั่นคือถั่วพิสตาชิโอ อย่าดูถูกถั่วเม็ดเล็กๆนี้นะครับ มันคือผู้พิทักษ์ดวงตา ทำไมล่ะ เพราะมันอุดมไปด้วย ลูทีน และซีแซนทีน สารอาหารสองตัวนี้เปรียบเสมือนแว่นกันแดดที่ติดตั้งอยู่ในดวงตา ช่วยกรองแสงสีฟ้าที่ทำร้ายตา ปกป้องจอประสาทตา ป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุและต้อกระจก เราดูมือถือ ดูทีวีทุกวัน ตาทำงานหนัก การกินถั่วพิสตาชิโอ คือการบำรุงตาที่ดีที่สุด ถั่วพิสตาชิโอ ยังเป็นแหล่งพลังงานชั้นยอด โปรตีนและโพแทสเซียมสูง ช่วยรักษาระดับแรงกายและคุมความดัน และเมื่อเทียบกับถั่วอื่น ไขมันน้อยกว่า เนื้อสัมผัสกรอบเบา ย่อยง่าย เหมาะกับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยเริ่มอ่อนแอ เลือกยังไง ต้องเลือกแบบรสธรรมชาติ ไม่ฟอกสีเปลือกต้องเป็นสีขาวนวลตามธรรมชาติ เนื้อถั่วสีเขียวเข้ม ไม่ใช่ขาวซีสี วันละประมาณ ยี่สิบ เม็ด เป็นของว่างยามบ่าย ช่วยแก้หิว เติมพลัง และบำรุงสายตา ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราได้ดูทั้งบัญชีดำอันโหดร้าย และบัญชีทองคำแห่งความหวังกันไปแล้ว มาทบทวนกันเร็วๆนะครับ สี่ นักฆ่าที่ต้องระวัง ถั่วลิสง เสี่ยงสารพิษอะฟลาท็อกซิน ถั่วอบปรุงรส ตัวการอักเสบทั้งตัว ถั่วบราซิล เสี่ยงพิษซีลีเนียม ถ้ากินเกินถั่วเคลือบน้ำตาล ระเบิดแคลอรี่และน้ำตาล สี่ สุดยอดทองคำพิทักษ์สุขภาพ วอลนัทบำรุงสมองและหัวใจ อัลมอนด์ เสริมกระดูกและผิวพรรณ เมล็ดแฟลกซ์ ล้างลำไส้ และต้านอักเสบ ถั่วพิสตาชิโอ ปกป้องดวงตา ผมเชื่อว่าหลังจากฟังเนื้อหาวันนี้ มุมมองของคุณที่มีต่อถั่วจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ จริงๆ แล้วสุขภาพก็เป็นแบบนี้ครับ หลายครั้ง การเลือกสำคัญกว่า ความพยายาม คุณพยายามกินถั่วทุกวันแทบตาย แต่ถ้าเลือกผิด ความพยายามนั้นกลับกลายเป็นทำร้ายร่างกาย แต่ถ้าคุณเลือกถูก อาหารนั้นจะเป็นยาที่ดีที่สุด และเป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุด พวกเรามาถึงวัยนี้แล้ว สิ่งที่กลัวที่สุด อาจไม่ใช่ความตาย แต่เป็นการอยู่แบบไม่มีคุณภาพชีวิต อยู่แบบไร้ศักดิ์ศรี ต้องเป็นภาระให้ลูกหลานที่เรารัก การเลือกกินให้ถูก ไม่ใช่แค่เพื่อให้มีชีวิตยาวนานขึ้นไม่กี่ปี แต่เพื่อให้ช่วงบั้นปลายชีวิตของเรายังคงศักดิ์ศรี เดินไปตลาดเองได้ คิดอะไรได้ชัดเจน ดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นภาระใคร นี่คือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อตัวเราเอง และคนที่เรารัก ดังนั้นผม Dr ธนวัฒน์ขอร้องนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว รีบไปสำรวจตู้กับข้าวที่บ้านทันที ดูว่ามีถั่วอันตราย สี่ ชนิดนั้นไหม ถ้ามี เพื่อสุขภาพที่ดี ตัดใจทิ้งมันไปเถอะครับ แล้วแชร์คลิปนี้ให้คนในครอบครัว เพื่อนฝูง หรือกลุ่มเพื่อนสมัยเรียนของคุณ การแชร์ง่ายๆ ของคุณอาจช่วยหยุดยั้งเพื่อนจากการกินถั่วลิสงที่มีพิษ อาจช่วยชีวิตและความสุขของครอบครัวหนึ่งไว้ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคน กินอย่างชาญฉลาด ใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีอายุยืนยาวอย่างมีความสุขถึง หนึ่งร้อย ปีไปด้วยกัน ผม Dr ธนวัฒน์ เจริญ ที่ปรึกษาด้านสุขภาพที่รู้ใจคุณที่สุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ